สวัสดีครับสาขาสายเทพสายเซียนเนาะใกล้เงินออกแล้ววันที่หกแล้วเนาะ ก็ พักผ่อนพอเพียงแล้วเนาะก็แอวก็เศร้าปวดเริ่มขายอุปกรณ์การกีฬาเนาะเหินฟ้าฝาสิบทิศไม่ล่าสุดมีอยู่สามใบเนาะ นี่เฮ็ดมานี่ครับผมเนาะ นี่ใบหนึ่งเนาะ แล้วก็มีอีก นี่ใบหนึ่งเนาะ สามใบ มาผมสิรีวิวใบ ใหม่ลองเบิ่ง ขวหยังขวสี่สามครับผมเนาะ จานเกียร์ ขวดสี่สาม จะ สั่งคู่เอียวฮอดคู่หกขึ้นได้ อ๋อห้าสองหกเอียวก็สั่งได้แต่ว่าขึ้น สั่งฮอดสามแล้วสิตีพื้นสามเป็นสี่จะยากแน่จักหน่อยเพราะว่ามันก็บ่แม่นเกิดเหล็กฝาโดยตรงเพราะว่าผมเฮ็ดก็คือเข้าจานเข้าฝาได้ในชุดเดียวเนาะแล้วลูกก็สิบ่หายบ่ติดฝาเนาะ ก็ ข้อดีของมันคือลูกบ่หาย การเฮ็ดเอ่อเหล็กฝาโดยตรงก็คือตาลึกเนาะตาสิบ่ตื้นตาสิลึกครับผม อันนี้ก็คือตาตื้นเนาะ เพราะว่า คันใส่แม่เหล็กแห้งมันก็เข้าจานบ่ได้เนาะก็ผมเฮ็ดนี่ก็คือ ขับจานอยู่ดีๆก็คือเอาจานเหล็กออกก็เอาเหินฟ้าควบต่อได้เลยเนาะ ผมพกคือแปดเสี้ยนนำกันหมดแต่นี่ผมผัดมังกรแดงจานเจียเนาะ ก็ซื้อเหล็กบ่ว่าฝาบ่ว่าจาน ผมแถมโซดาตานิ่ม หนึ่งชุดเนาะก็คือ เพราะว่าก็ ฝัดยังว่าท่านเป็นนี่ก็เอาตานิ่มลงฝัดกินได้ครับผมตานิ่มกับโซดาราคาเหล็กแม่เม็ดละพันแม่ก็ยอดฮิตติดอันดับแม่ก็ไฮโลแตง ค่ายเหล็กหัวฐานไต้หวันแม่ กระจายแพร่ไปทั่วไต้หวันฮอดไทยฮอด เกาหลีสิงคโปร์บรูไนโปรตุเกสเนาะ คือตานิ่มครับผมเหน็บหกหน้าปลอดโซดาราคาเหล็กเม็ดละพันเนาะแถมให้ทันทีเนาะ ห้าหนสายตันขั้วตายขั้วสี่สามห้าสองหกเอี่ยวมีครบครับผมเนาะนี่ขั้วห้าสอง ก็หกเอี่ยวก็มีเนาะ หกเอียวนี่เนาะหกเอียว วันนี้ก็ห้าสองเตะ หกเอียว วัน มีอยู่คือกันนะหกเอียวหยุด ใส่นอ กุกดูลูกพ่อกุกดู แม่เล็กหลายจัง นี่要喝你料吗？หกเอียวครับผมเนาะ ห้าสอง
妈妈在外面吗？
ตัวถ้าใส่衣服啊 อ่า มาก็ขวดสี่สามเนี่ยก็มันก็สิ ดีอย่างก็คือสั่งคู่เหี่ยวถึงคู่หกสอดจัดไปเลยก็บ่ ฮอดเอ่อนับฮอดสามแล้วก็ตีพื้นขวได้ทันทีเพราะว่าขวมันสี่สามเล็กฝาคือตีพื้นขวได้แน่นอนครับผมเนาะ มันบ่คือเหล็กจานเหล็กจานนี่ก็คือ ตีพื้นขวหรือว่าตีพื้นบ่แม่นขวได้ทุกหน้าเนาะก็ราคามันก็เลยแพงกว่ากันเนาะแล้วก็ฟัด ก็ยากยากกว่ากันนิดนึงเพราะว่าก็มันมีหลายจุดนี่ก็มันมีแค่ สองจุดเนาะ ซ้ายขวาก็คือบวกกับลบแค่นั้นตั้งแต่อยู่กลางจานมันก็เลยฝัดง่ายครับผมขั้วสี่สาม สี่สองเอียวก็คือ ขวาบวกลบเนี่ยก็สิเดินหน้าหลังซ้ายขวามันก็สิเป็นขี้เนาะเดินหน้าหลังก็คือสี่สองเอียวเนี่ยก็เป็นหกเอียว ขึ้นหกขึ้นเอียวคันเดินซ้ายขวาคือเป็นห้ากับสองครับผมเนาะก็ต้องตีพื้นขวาซะก่อนเนาะ ต้องสี่ตีพื้น สาม
一些在门的门口，然后一些在厕所的。
เนาะ นี่ก็มันบ่ขึ้นตองแล้วจังซี่เฮาก็เดินหน้าหลังซ้ายขวาได้เลยนับหนึ่งบัดนี้เนาะ ซอง กลับกันเนาะ ซองหกกับเอี่ยวนับหนึ่ง แม่นบ่เนี่ย เนาะ นับสอง ลูกในไงออกโดยบ่ต้องเข้าขัว เนาะ ถ้ายกคือยกท่าตีพื้น นับสอง เนาะ นับสองแล้วนับสามคือเข้าขัวแม่ขัวมันสี่สามแม่นบ่ล่ะเนาะก็เบิ่งตำหนิที่ตาดีเนาะ เข้าขัวอยากให้มันแม่นก็คือหันขัว ออกทางซ้ายขวา เนาะ คันเข้าขัวแบบว่าก็หันหน้าหลังนี่ก็คือ หันขวาไปหน้าหลังเฮาขยายห่างออกอีกจักหน่อย เนาะคันเฮาก็เข้าขัวแบบว่าก็แม่นก็คือเข้าแบบนี้เนาะ นับสาม เนาะนับสี่ก็คือตีพื้นขวาไหมนี่ขวาสี่สามก็คือ ก็มันสั่งได้ยาวเลยเนาะก็สามแล้วก็นับสี่ได้เลยตีพื้นขวาเนาะ สับซ้ายไปขวาก็ได้หรือว่ากระหมุนไม่จิ้มฟันไปงุ้มอีกทางหนึ่งก็ได้เนาะ นี่ นี่บ่หมุนฝา คือสับลูกซ้ายไปขวาเอาเนาะ นับสี่ เนาะ ในเมื่อมันเข้าขวา สี่แล้วก็นับห้านี่ก็เสียวแบบว่าซ้ายขวาหรือหน้าหลังก็ได้ว่าเมื่อกี้นี่เอาหน้าหลังแล้วเนาะบัดนี้เอาซ้ายขวาเนาะ นับห้า เนาะลูกน้องงูเข่า คือ ขานเฮาฟัดแห้งก็ขึ้นพื้นสามฟัดขึ้นเครื่องฝาก็คือ คู่ห้า เนาะ นับหกก็คือลูกในง่ายออก ง่ายบ่มันจะว่าบันไดสองขั้น ฟัดง่ายก็คือ เริ่มจากเหินฟ้าฝาสิบทิศ เหล็กที่ฟัดง่ายเนาะฟัด ตั้งแต่อยู่จุดเก่า เนาะนับหก นั่นนั่นนั่นฟัดค่อยเข่าขวาเด้เนาะเมื่อกี้ห้าแล้วเนาะ ก็ยกท่าตีพื้นครับผม ยกสูง บ่หยุดพอ อ่า นับหก <laughs> อ่ายืนหก นะ ยืนหกแล้วเข้าขั้วแบบฟรีคิก ต้องหกสองสาม ย้ายห่างออกมาอย่างสี่ครับผม เสียคู่สามคู่สี่ขึ้นได้เลยเนาะคู่สี่ ลูกในไงออกเนาะไหม ก็บ่ต้องสะบัดคอ เพราะว่าเข้าเข่าขวแบบ ซ่องขวไปหน้าหลังยกขึ้นตรงๆเลยเนาะ เอาคือเก่าตัวนี้ <laughs> ยังลูกในไงออกคือเก่าอยู่ <laughs> เอา ย้ายห่างออกมาอีกนิดนึงครับผมยกติ้ว ตอนนี้พอแล้วเนาะ คู่สี่ <laughs> คู่สี่ ขันเฮาบ่หมุนฝาตั้งไม้จิ้มฟันไว้หม้องเก่าก็ดอกหกง่ายออกทันทีเข้าขวดแล้ว เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะนี่คือขวดสี่สามเหินฟ้าฝาสิบทิศเนาะ ก็ ลองฝัด โซดาแต่ง ลูกแถมให้เบิ่งเนาะ สี่หนเอ้ยห้าหนเท่ากันเนาะ นี่ก็คือลูกเล็กเนาะขวดสี่สามนี่ก็คือโซดาตานิ่มเนาะ เบิ่งเอาฝาเหล็กฝัดโซดาตานิ่มเนาะ สี่สองเอี่ยว เนาะคู่สองเสร็จแล้วแม่เหล็กตรวจ อ่า นี่คือโซดาตานิ่มครับลูกแถม อ่า ก็วัดแล้วแต่มันสิไปแม่นบ่ล่ะ <laughs> สองสองหกขึ้นอะไร ตองสาม <laughs> ก็นี่แหละก็คือลูกแถมครับผม ตองสาม เกือบตองหกเนาะคู่หก หกหกสองขึ้นอะไร หกสี่สามเนาะ ก็หกสี่สามเนี่ยคันมันสเตนแล้วโอกาสตองมีหลายเนาะสดาตานิ่ม โอกาสตองมีหลายครับผม หกสี่สาม ว่าฉลามขึ้นบก เนาะ <laughs> ว่าเป็นหกสองเอียวเด้อก็เป็นหกหกห้าครับผมเนาะ หกหกห้า เป็นสี่สี่สามเนาะไปได้กาจานนี่ก็คือจานเกียร์เนาะ หน้าจานผมขัดออก ก็ให้ ฮอดกระเบื้องเลยเนาะบ่ให้มีรอยเคลือบเงาเนาะ ก็ฟัดโซดาตานิ่มขึ้นดีเนาะ สี่สี่สาม หกห้าเอี่ยว หกห้าเอี่ยว บ้านหนาลองเบิ่ง ขึ้นยังท้ายเด้อ เดี๋ยวเราไฟแช็กผมเด้อ เปิดดูสิจะได้หกหาเอียวว่าเป็นเอียวเดียวเด้อก็เป็นคู่สี่ สี่สี่ห้า แหลมหน้าบัดนี้เนาะ สิบเอ็ดแม่สามสามห้า <laughs> เขาท้าว่า ก็คือกับฟ้านี่เฮ็ดใหม่ๆก็ติดติดยังบ่ทันได้อยู่ดีปานใด <laughs> เนาะหยอดกาวอีกก่อน ใหม่ล่าสุดเนาะ เดี๋ยวก็ให้มันแห้งก่อนฮะเอาฝาธรรมดาฝัด ซะก่อน เอาไปได้สามสามห้า สุดาตานิ่มนี่ก็บ่ธรรมดารุ่นลาดตาตื้นเนาะ <laughs> กินกระทั่งคนแต่งถ้าแทงมันเพราะว่าก็มันบ่รู้ว่ามันสิ แก้หยังผมแต่งให้มันพลิกซ่าแค่นั้นเนาะตองหกแม่ <laughs> เออตองหก หกห้าสามเนาะแต่ว่าเป็นเอี้ยวเดียว <laughs> หกห้าสามปลาฉลามขึ้นบก แดงทะลุบ่ เป็นหกหกห้าเนาะ หกหกห้า ตองซีไหม ประมาณนี้ครับเนาะก็ เลือกได้เนาะก็ระหว่างจานกับฝา จานเหล็กวงเดือนผสมแปดทิศหรือจานแปดทิศก็ราคาเท่ากันเนาะนกขาบสิบสองตัว กับฝาเหล็กกับนกขาบสิบตัวเนาะ ก็ได้แถมตานิ่มถึงสองอย่างระหว่างจานกับฝาเนาะเลือกได้ขวดหนึ่ง สี่สามห้าสองหกเอี่ยวเนาะ ผ่านครับผม